รุ่นน้องปีหนึ่งทำความเคารพรุ่นพี่ สวัสดีค่ะ พวกเราโปรแกรมวิชาการประถมศึกษา ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงอวยพรชัยให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญในชีวิต ปราศจากทุกโศกโรคภัย ร่ำรวยเงินทองมากล้นพูนทวีทุกท่านเลยค่ะ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวข่าวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมา หายไปนาน กับกาลเวลา สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจจะพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า บอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากเธอลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้ จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยอาณา เป็นกำลังใจ ให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสง ตะวันทอแสง ถอยแรงศรัทธา ถอยแรงศรัทธา เปลวไฟที่ไม่นาน เป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา
ปีหนึ่งทั้งหมดเคารพ
เส้นทางที่ฟันฝ่าแสนสาหัส ข้อจำกัดอุปสรรคหลักเงื่อนไข หนึ่งสมองสองขานำพาไป หนึ่งหัวใจที่แสนทรนง เธอบงการชีวาด้วยสามารถ เธอองอาจมานะตามประสงค์ เธอแน่วแน่แด่ฝันอันมั่นคง จึงดำรงสมดั่งความตั้งใจ ทนลำบากพากเพียรเรียนภาคค่ำ ถูกถ้อยคำเขาหยามประณามใส่ เพียรหมายมุ่งปริญญามาสักใบ เหนื่อยเพียงไรเรารู้สู้อดทน หวังเพียงการศึกษายกฐานะ อุตสาหะเพราะจนมิท้อบ่น หวังความรู้ป้องปัดขจัดจน อยากหลุดพ้นคำหยามสู้หมั่นเพียร มาวันนี้จงภูมิใจในคุณค่า ปริญญาบัตรนี้ที่อยากได้ ครุศาสตร์ประถมศึกษาอันเกรียงไกร ประกาศศักดิ์ศรีไว้ให้เลื่องลือ
พวกเรารุ่นน้องปีหนึ่งขออวยพรให้รุ่นพี่ พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอให้รุ่นพี่มีความสุขในทุกๆวัน สวยๆรวยๆทุกคนเลยค่ะ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวข่าวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ หายไปนาน กับกาลเวลา สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกันเพื่อนเก่า ถ้าหากเธอลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี ดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้ จะไกลจนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสงตะวันทอแสงถอยแรงศรัทธาถอยแรงศรัทธาเป็นเปลวไฟที่ไม่อาจเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานคน ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะไกล จะไกลเป็นกำลังใจ ให้คุณเป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา